สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อความเงียบจากเขาหมายความว่ายังไง มาดูกันนะคะ อันนี้กรณีสำหรับคนที่ คุณถามถึงเนี่ยเขา เงียบหายไป เขานิ่งเฉย ไม่พูดไม่คุย ไม่รู้เป็นอะไร เป็นอะไรก็ไม่บอกอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณอยากรู้ว่า มันหมายความว่ายังไง อยู่ๆก็เงียบ อยู่ๆก็นิ่ง อยู่ๆก็ไม่คุยเฉยๆเลยอย่างเงี้ย อยู่ๆก็หายไป ไลน์ไม่ตอบ ความเงียบจากเขาหมายความว่ายังไงมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นขอดู สถานการณ์ของเขาคนนั้นในตอนนี้ก่อน ขอดูสถานการณ์ของเขาคนนั้นในตอนนี้นะคะว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง โอ้ King of Wands 9 ดาบ 6 เหรียญ 1 ดาบ สถานการณ์ของตัวเขาในตอนนี้ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เป็นหัวหน้าครอบครัว หรือว่าเป็นคนที่ ดูแลครอบครัวค่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ แต่เหมือนแบบ เป็นคนที่หารายได้มาจุนเจือหรือว่าดูแลคนต่าง คนนู้นคนนู้นคนนี้ในครอบครัว อาจจะให้เงินพ่อแม่หรือว่าพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย เป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นเสาหลัก ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว อะไรแบบนี้ หรือว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะมีลูกน้องที่ต้องดูแล มีบุตร มีบริวารอะไรแบบนี้นะคะ ที่เขาจะต้องดูแล เพราะลักษณะเขาเป็น ดูมีความเป็นเจ้านายนะคะ มีความเป็นหัวหน้าคน คือถ้าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการ ไม่ได้เป็น นักธุรกิจอะไรอย่างนี้ อาจจะแบบว่าเขาอาจจะเป็นพนักงานทั่วไปที่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นหัวหน้า มีลูกน้องที่จะต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เหมือนกัน หรือตัวเขาเองเป็นเสาหลักของครอบครัว จะต้องดูแลครอบครัว ดูแลคนนู้นคนนี้ เขากำลังเครียด เครียดเรื่องที่จะต้องช่วยเหลือดูแลคนอื่นๆเนี่ย เขาเครียดเขาจะต้องคิดหนักคิดมาก ต้องตัดสินใจ จัดการกับปัญหานู่นนี่นั่น สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้น เพราะเขาอะเป็นเหมือนแบบเสาหลักเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวเป็นเหมือนแบบ เป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจว่า จะทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจำเป็นจะต้องคิดหนักคิดเยอะคิดมากเรื่องอะไรต่างๆก็จะลงมาอยู่ที่เขาหมดเลย ตอนนี้สถานการณ์ของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้ กับคุณล่ะ กับคุณเนี่ยสถานการณ์ก็คือเขาเงียบกับคุณอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่า ตามหัวข้อ ก็คือเขาเงียบกับคุณเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณหรือว่าไม่ได้คุยกันหรือหายไปเฉยๆอะไรก็ได้ที่เกิดความเงียบระหว่างคุณกับเขาทีนี้เราจะมาดูกันว่าแล้วตอนนี้เขา คิดยังไงกับคุณนะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณ King of Cups โอเค Justice Ten of Wands Six of Pentacles Judgment Four of Wands The World Wow Princess of Wands หรือ ก็เทียบเท่ากับPage of Wands นะคะเด็กถือไม้เท้า โอ้ เอาจริงๆนะความรู้สึกที่เขามีให้คุณอะ เขารู้สึก จริงจังจริงใจกับคุณอะแบบว่าอยากจะคบหาคุณแบบจริงจัง ผู้อ่านมีความรู้สึกว่า เขาอาจจะมีคนอื่นอยู่หรือเปล่าแล้วคุณน่ะเป็นอีกคนหนึ่ง ที่เขาคบหาด้วยแล้วไม่สามารถเปิดตัว คบหากันแบบจริงจังได้ อาจจะไม่ทั้งหมดนะคะ อาจจะเป็นบางคนนะ แต่อันนี้ขอเป็น energy นี้ก่อนนะ เพราะว่ารู้สึกถึง energy นี้ขึ้นมาก่อน คือเขาอะ ผู้อ่านมีความรู้สึกเขาอยากจริงจังกับคุณ อยากชัดเจน อยากคบหาแบบจริงจัง เขารู้สึกว่า มันไม่ยุติธรรมกับคุณในบางสิ่งบางอย่าง ในความสัมพันธ์กับคุณ แล้วเขาอยากจะ ให้ความยุติธรรมกับคุณ อยากจะ ตอบแทนความดีงาม หรือว่าความรักที่คุณมีให้เขาอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอะเขารักคุณ เขารักคุณ แต่ก่อนหน้านี้มันติดปัญหาอะไรอะ ขอแอบดูเลยแล้วกันนะ มันติดปัญหาอะไร ดูเขาแบบ ดูเขาอยากคบหาคุณแบบเปิดเผย อยากจริงจัง อยากจริงจังเนี่ยแบบ อยากชัดเจน อยากเรียกว่าอยากแต่งงานจดทะเบียนกับคุณน่ะ แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอาจจะ มีครอบครัวอยู่แล้วไหม แล้วคุณเป็น อีกคนหนึ่งของเขา แต่เขาอะดันมารักคุณมาก แล้วก็จริงจังกับคุณ แล้วอยากจะแบบมาอยู่กินกับคุณ ขอดูก่อนนะ ทำไมอะ เขา Two of Pentacles นั่นไง เหมือนเขามีโลกสองใบอะ Seven of Wands Princess of Pentacles อีกใบหนึ่งสิ The Moon เหมือนเขามีความลับอะไรบางอย่าง คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ นะ แต่มันเหมือนเป็นเรื่องที่เปิดเผยไม่ได้ เป็นเรื่องที่ ถ้าไม่ใช่ว่า คุณไม่รู้ก็จะเป็นคนอื่นๆรอบๆตัว หรือว่าสังคมอะไรอย่างเงี้ย คนภายนอกไม่รู้ อาจจะเป็นเพื่อนคุณ ครอบครัวคุณอะไรอย่างเงี้ย คือคุณกับเขาอาจจะรู้กัน ว่าเขามีอีกคนนึง และแต่ว่าคุณรู้กันแค่สองคน คุณไม่ได้ไปบอกเพื่อน ไม่ได้บอกญาติพี่น้องพ่อแม่อะไรของคุณ หรือคนรอบๆตัวคุณ หรือคนรอบๆตัวเขาอะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครรู้ถึงความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันเป็นอะไรที่เหมือนจะต้อง หลบซ่อน นะคะ และ สองเหรียญเหมือนมีโลกสองใบ มีใครสองคนในความสัมพันธ์ คือมีคุณแล้วก็มีอีกคนหนึ่ง และเขาอะเป็นคนกลาง ไม่รู้แหละว่าใครมาก่อนมาหลัง แต่ผู้อ่านรู้สึกว่าเหมือนคุณจะมาหลังมากกว่า เพราะอะไรถึงคิดอย่างนั้น เพราะเขาอะอยากชัดเจนกับคุณ อยากคบหาชัดเจน อยากแต่งงานกับคุณ อยากจดทะเบียนกับคุณด้วย ไม่ใช่แค่แต่งงานธรรมดานะ เพราะว่ามันมี justice ออกมากับ4ไม้เท้า อยากคบหาแบบเปิดเผย อยากร่วมชีวิตด้วย อย่างเงี้ย แล้วก็ มันเป็น energy ของการแบบ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ อะไรอย่างเงี้ย งั้นขอแบ่งเป็น2กรณีแล้วกันนะ กรณีที่ถ้าคุณน่ะเป็นคนที่มาก่อน คือเขามี2คนแน่ๆล่ะ มี2คน ถ้าคุณเป็นคนมาก่อน เขาอ่ะ ก็เลือกคุณ เขาอาจจะทำให้คุณเสียใจ อ่ะ เนี่ย เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจมาก่อน แล้วเขารู้สึกผิดต่อคุณ แล้วเขา ตอนนี้เขาเลือกแล้ว เขาเลือกคุณว่าเขาอยากจะคบหากับคุณจริงจัง คือคุณเป็นตัวจริงของเขาอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็อยากจะแบบว่าชดเชยสิ่งที่เขาเคยทำผิดกับคุณไปนะ กับอีกกรณีหนึ่งคือคุณเป็นคนที่มาทีหลัง แต่ดันเป็นคนที่เขารัก เขาดันไปรักคุณมากกว่า ความสัมพันธ์นี้ มันก็เลยเหมือนแบบว่าเขาอยากจะมาเลือกคุณ อยากจะมาชัดเจนกับคุณ อยากคบหากับคุณจริงจัง จะทำยังไงดี เขาก็ต้องไปเคลียร์กับอีกคนนึงก่อน คนที่มาก่อน อะไรแบบเนี้ยนะคะ เนี่ย 7ไม้เท้า คือมันต้องเคลียร์ปัญหา มันจำเป็นต้องเคลียร์ปัญหาก่อน ก่อนที่จะเริ่มต้น และความสัมพันธ์นี้มันยังเปิดเผยไม่ได้ มันยังเป็นความลับอยู่ อ่ะ นี่แหละนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณ แล้วก็ ขอถามหน่อยว่าทำไมเขาถึงเงียบ ความเงียบของเขาหมายความว่าไง อ่ะ ดูแล้วเนี่ยจากไพ่เนี่ย เขาก็เลือกคุณเนาะ เขาก็รักคุณ แล้วทำไมเขาถึงเงียบ ความเงียบจากเขาหมายความว่ายังไง ตามหัวข้อของเราวันนี้นะคะ โอ้ 9 ดาบ เขาเครียดมากเลย 2 ดาบ ยังตัดสินใจแบบเด็ดขาดไม่ได้นะคะ บางคนเนี่ย บางคนมีครอบครัวแล้ว อย่างที่บอกอะ ที่ตอนแรกเลยสถานการณ์ของเขาอะ มันเหมือนเขาแบบ เขาทิ้งครอบครัวไม่ได้ เขาจะต้องดูแลบุตรบริวารของเขา หรือคนในครอบครัวของเขาอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละที่เขาเครียด ซึ่งครอบครัวในที่นี้อาจจะหมายถึงสามีหรือภรรยาลูกของเขาอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ ทีนี้ความเงียบจากเขาหมายความว่าไง อ่ะ เดี๋ยวมาดูต่อให้จบ เห็นไหม Two of Pentacles คือมันไม่รู้จะอ่านไปทางไหนได้อีกอะนะ นอกจากทางนี้ มันค่อนข้างชัดเจนนะคะ ไพ่ก็ออกมาแบบเนี้ย 8 ดาบ ยังหาทางลงไม่ได้นะคะ อ่ะ 7 เหรียญ 7 ไม้ King of Swords Death อ่ะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะคะว่า เขาเหมือนมีโลก2ใบอะ เขามีคน2คนจริงๆ มันมีทางเลือก2ทางที่เขาจะต้องตัดสินใจและในตอนนี้ ไม่ใช่ว่าเขายังเลือกใครไม่ได้ คือผู้อ่านรู้สึกว่าเขาอะเอนมาทางคุณ เขาเลือกคุณ เขาอยากจะเลือกคุณ อยากจะชัดเจนกับคุณ แต่มันก็ติดปัญหานู่นนี่นั่นอย่างที่บอกอะ เขาเหมือนเป็นคนที่จะต้องดูแลครอบครัว เป็นเสาหลักหรือว่าเป็นคนที่สำคัญของครอบครัว คือถ้าเสียเขาไปคนนึงเนี่ย มันเหมือนแบบบ้านล้มอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยมีความเครียดเกิดขึ้น ถ้าเขาจะไปจากอีกคนนึง เขาต้องเคลียร์ปัญหาต่างๆให้จบ แต่ตอนนี้เขายังเหมือนแบบว่ายังหาทางออกไม่ได้ ยังไม่รู้ว่าจะเคลียร์ยังไง ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันแบบ ให้มันจบแบบราบรื่นแบบเคลียร์ เขาต้องจบให้ได้ก่อน เขารู้ตัวว่าถ้าเขาจะไปเริ่มต้นกับคุณเนี่ย เขาอยากเริ่มต้นใหม่ แต่เขาต้องจบกับคนเก่า กับเรื่องเก่าก่อน เขาต้องจบกับอีกคนนึงก่อน ไม่รู้แหละว่าใครเป็นคนเก่าคนใหม่ แต่เขาต้องไปจบกับอีกคนนึงก่อน เพื่อให้ทุกอย่างมันเคลียร์ เพราะว่าต่อให้อีกคนนึงเนี่ย ถ้าสมมุติอีกคนนึงเป็นคนที่มาทีหลัง ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งมากพอที่จะทำให้คนคนเนี้ย คนกลางคนเนี้ย คนที่คุณถามถึงเนี่ย เครียดได้ขนาดนี้ แบบปล่อยมือมาไม่ได้อะ ยังปล่อยมือมาไม่ได้ทันที เพราะถ้าแบบความสัมพันธ์มันแบบฉาบฉวยแค่คุยเล่นอะไรอย่างเงี้ย มันออกมาง่ายนะ มันจะต้องออกมาง่ายกว่านี้ แต่เนี่ยออกมายากมากเลย ตามไพ่เห็นนะ แล้วเขาคิดมากคิดเยอะ เขายังปล่อยมือจากอีกคนนึงไม่ได้ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่ ไม่ว่าใครจะมาก่อนมาหลัง ถึงเขาอยากจะเลือกคุณ แต่เขาก็ยังทิ้งอีกคนนึงไม่ได้ ต่อให้ยังไม่แต่งงานกัน แต่ความสัมพันธ์ของเขากับอีกคนนึงอะไม่ธรรมดาค่ะ ไม่ธรรมดา เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วนะคะ อาจจะ ลึกซึ้งในทาง ความสัมพันธ์ทางกาย หรือความสัมพันธ์ทางใจ หรือทั้งสองอย่าง หรืออาจจะเป็นเรื่องของเวลา อาจจะคบคุยกันมานานแล้วอะไรแบบเนี้ย แล้วมันผูกพัน แล้วอีกคนนึงก็คืออาจจะไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ ก็เลยแบบ เขาก็เลยแบบทำอะไรไม่ได้อะ ตอนนี้คือแบบคิดหนักคิดมากไม่รู้จะเอายังไงดี เขาพยายามเคลียร์นะคะ พยายามจะเคลียร์ให้มันจบให้มันเสร็จก่อน ให้มันเด็ดขาดก่อน เพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ แต่ คงต้องใช้เวลานาน นี่ก็คือเหตุผลที่เขานิ่งไป ที่เขาเงียบไป เพราะตัวเขาเองยังให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่ขอร้องให้เขาไปเคลียร์ตัวเองก็ได้นะ แบบว่าคุณอาจจะยื่นคำขาดว่า ไปเคลียร์ให้จบเรื่องก่อนแล้วค่อยมาคุยกันอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นตอนนี้เขา ที่เขาไม่เข้ามา ก็เพราะเขายังเคลียร์ไม่เสร็จ เขายังจัดการไม่ได้ หรือเป็นตัวเขาเองที่ไปเองที่นิ่งเอง เพราะเขาก็ ไม่รู้จะยังไง คุณอาจจะเป็นคนที่ถามหาคำตอบจากเขาว่าตกลงจะเอายังไง จะเลือกใคร ทั้งๆที่ใจเขาอยากเลือกคุณ แต่เขาก็ยังให้คำตอบคุณตอนนี้ไม่ได้ ถึงเขาจะตอบว่าเลือกคุณ แต่เขาก็ตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะมาชัดเจนกับคุณ คบหากับคุณได้แบบจริงจัง แล้วก็มีคุณคนเดียว แล้วจะเคลียร์อีกคนนึงออกไปได้ เขาก็เลยแบบนิ่งไปก่อน มา ทีนี้ คิดว่าคุณก็คงอยากรู้ว่า แล้วเร็วๆนี้ เรื่องระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง ไม่รู้คุณอยากรู้ไหม แต่ผู้อ่านก็อยากให้คุณรู้ ผู้อ่านก็อยากรู้เอง เพราะมาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะคาใจนะคะ ว่า อนาคตความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไป เขาจะทำยังไง ว้าว 4 ไม้ โอเค Lover อ่ะ ยินดีด้วย Prince of Pentacles Seven of Wands โอเค อ่ะ คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีแนวโน้มที่ดีนะคะ ในอนาคต ก็คือ มีแนวโน้มจะได้ลงเอยกัน อย่างที่เขาตั้งใจนั่นแหละ เขาตั้งใจจะชัดเจนกับคุณ เขาเลือกคุณแล้ว ก็อย่างที่บอกเขาเอนเอียงมาทางคุณนะ เขาเลือกคุณแล้ว 4 ไม้ Lover นะคะ แล้วก็ อัศวินถือเหรียญ 7 ไม้ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกต้องรอเขาเคลียร์ปัญหาก่อนนะ ซึ่งมันอาจจะใช้เวลานานนะคะ แต่แนวโน้มดี มีโอกาสได้ลงเอยกัน มีโอกาสได้แบบสมรักสมรสได้อยู่กินกันจริงจังนะคะ มีความมั่นคง มีความเป็นไปได้ที่จะได้คบหากันแบบยาวๆ นานๆ ไปถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันได้อยู่กินกันอะไรแบบนี้ แต่ปัญหาก็เยอะอยู่ดี <laughs> แต่มันต้องเคลียร์ปัญหาก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าข้ามขั้นตอนแล้วกัน เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าคุณข้ามขั้นตอนอะปัญหามันยังอยู่ แล้วมันจะ มาทำให้ความรักของคุณชีวิตคู่ของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันวุ่นวาย เพราะฉะนั้นปล่อยให้เขาไปเคลียร์ปัญหาก่อน ถ้าเขามีปัญหาอะไรให้ไปเคลียร์ก่อน ส่วนทางฝั่งคุณ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรคุณก็ไปเคลียร์ของคุณก่อน แล้วค่อยมา เจอกัน ค่อยมาคบหากันนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการที่จะเกิดปัญหาในระหว่างที่คุณกับเขาเนี่ย มีความสัมพันธ์กันหรือคบหากัน ยิ่งถ้าตกลงแต่งงานกันไปแล้ว แต่ปัญหายังอยู่ เช่น เขายังเคลียร์กับฝั่งนู้นไม่จบ แต่คุณกับเขารีบไปแต่งงานจดทะเบียนอะฝั่งนู้นยังไม่ยอมไป อีกฝั่งไม่ยอมไป เขาก็เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของคุณ คุณก็จะแบบปวดหัว ต้องมีปัญหานู่นนี่นั่นจุกจิกจุกจิกตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ มันไม่ได้รวดเร็ว อย่าเพิ่งใจร้อน มีแนวโน้มที่ดีในความสัมพันธ์ มีโอกาสได้ลงเอยกัน ได้รักกัน ได้คู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆไว้นะ อย่ารีบร้อนนะคะ เคลียร์ปัญหาทุกอย่างให้สะอาด ให้พร้อมจริงๆอ่ะ แล้วค่อยกลับมาคบกัน ไม่ต้องไปเร่งเขาด้วย เพราะว่าถึงยังไงคุณเร่งยังไงอ่ะ มันไม่ใช่แค่ว่า เขาคนเดียว แต่มันต้องอีกฝั่งหนึ่งด้วยอ่ะ อีกคนหนึ่งด้วยอ่ะ ต้องยอม ต้องยินยอมด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เรื่องนี้ต้องใช้เวลาค่ะ โอเค ก็ ขอจบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ